ริญครับ
ข่าวค่ำของเราวันนี้ยังคงติดตามสถานการณ์น้ำกันอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้จุดที่จะต้องโฟกัสกันวันนี้ก็คืออำเภอหาดใหญ่
ใช่ครับ
จังหวัดสงขลานั่นเองหลังจากที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็มีคำสั่งเร่งอพยพโดยด่วนนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะเดี๋ยวมาติดตามสถานการณ์กันแต่ว่าอีกหนึ่งภารกิจสำคัญค่ะของกระทรวงมหาดไทยในปีนี้ก็คือการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระหว่างประเทศร่วมกับสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและจังหวัดตรังค่ะโดยได้จัดการประชุมในระดับรัฐมนตรีครั้งที่ สามสิบเอ็ด และการประชุมอื่นๆที่เกี่ยวข้องภายใต้แผนงานการพัฒนาเขตเศรษฐกิจ สาม ฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย ติดตามความสำเร็จได้จากรายงานพิเศษค่ะ
แผนงานพัฒนาเขตเศรษฐกิจ สาม ฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย Growth Triangle ไอ เอ็ม ที จี ที ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยผู้นำทั้ง สาม ประเทศ ได้เห็นชอบที่จะผลักดันการพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจในลักษณะไตรภาคี ให้มีการใช้ทรัพยากรทางเศรษฐกิจร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ระหว่าง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ของไทย สิบเอ็ด รัฐในมาเลเซีย และ สิบ จังหวัดบนเกาะสุมาตราของอินโดนีเซีย มุ่งเน้นความร่วมมือเพื่อลดความเหลื่อมล้ำโดยใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของแต่ละประเทศที่มีอยู่ ส่งเสริมเกื้อกูลกันตามหลักความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบ ใช้กลไกการดำเนินงานผ่านข้อสั่งการจากที่ประชุม ได้แก่ระดับผู้นำ ระดับรัฐมนตรี ระดับเจ้าหน้าที่อาวุโส อีกทั้งยังมีกลไกการประชุมระดับมุขมนตรีและผู้ว่าราชการจังหวัด การประชุมสภาธุรกิจ ไอ เอ็ม ที จี ที และเครือข่ายมหาวิทยาลัย ยูนิเน็ต ที่ดำเนินงานร่วมกับคณะทำงาน แปด สาขา ภายใต้ความร่วมมือของ สาม ประเทศ เพื่อยกระดับเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชน กระทรวงมหาดไทยมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงสู่การปฏิบัติในพื้นที่ภาคใต้ของไทย ในฐานะหน่วยงานหลักด้านการบริหารพื้นที่ มีบทบาทภารกิจหน้าที่หลักในการบริหารงานและบูรณาการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดทำหน้าที่เป็นผู้บริหารงานจังหวัด และเป็นหัวหน้าในการพัฒนาในพื้นที่ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์จังหวัดและกลุ่มจังหวัดให้สอดคล้องกับนโยบายของประเทศให้บรรลุผลสัมฤทธิ์ กระทรวงมหาดไทยยังเป็นผู้ประสานงานและดำเนินงานร่วมกับจังหวัดและกลุ่มจังหวัดและยังมีบทบาทสำคัญในการประสานความร่วมมือภายใต้กรอบแผนงานการพัฒนาเขตเศรษฐกิจสามฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย Growth Triangle ไอ เอ็ม ที จี ที ครอบคลุมพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ของประเทศไทยผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะหัวหน้ากลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการร่วมกับคณะเอกชนเป็นกลไกนำการพัฒนาและภาครัฐเป็นฝ่ายสนับสนุนการดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมในพื้นที่ภาคใต้สู่ระดับนานาชาติสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสภาพัฒน์กระทรวงมหาดไทย และจังหวัดตรัง ได้ร่วมกันจัดการประชุมระดับรัฐมนตรีครั้งที่ สามสิบเอ็ด และการประชุมอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อรายงานความคืบหน้า และหารือแนวทางการขับเคลื่อนงานในระยะถัดไป กระทรวงมหาดไทยจะเดินหน้าประสานพลังทุกภาคส่วน เพื่อเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ สู่ผลลัพธ์ในพื้นที่จริง ขยายโอกาสทางเศรษฐกิจ ยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างความมั่นคงของอนุภูมิภาค สู่ปี สองพันสามสิบหก ทั้งหมดนี้คือหัวใจของการพัฒนา ไอ เอ็ม ที จี ที พลังแห่งความร่วมมือที่ขับเคลื่อนภาคใต้ไทย สู่การเติบโตในภูมิภาคอย่างมีศักยภาพ เข้มแข็ง และมั่นคง การเติบโตที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง